คำพูดให้กำลังใจที่ดีที่สุด เติมพลังใจในวันที่เหนื่อยล้า สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าคุณกำลังมองหาคำแนะนำในชีวิต หรืออยากรู้เรื่องราวลึกซึ้งจากพลังของโลกวิญญาณ คุณมาถูกที่แล้วค่ะ กดติดตามช่อง เสียงแห่งโลกวิญญาณของเรา แล้วคุณจะได้รับโอกาสดูดวงฟรี เพียงแค่กดไลค์ กดติดตาม แล้วแค่ปักฐานการกดติดตามส่งมาที่ช่องทางการติดต่อของเรา LINE 648 of Fax หรือ Expluvia Moon เท่านี้ก็รอรับคำดูดวงฟรีจากเราได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นความรัก การงาน การเงิน หรือโชคลาภ พร้อมช่วยคุณค้นหาคำตอบที่คุณต้องการ อย่ารอช้านะคะ ยิ่งกดเร็ว ยิ่งได้รับสิทธิพิเศษก่อนใคร กดติดตามตอนนี้แล้วมาค้นพบคำตอบจากพลังแห่งจักรวาลไปด้วยกันค่ะ คำพูดให้กำลังใจที่ดีที่สุด เติมพลังใจในวันที่เหนื่อยล้า บางครั้งชีวิตอาจรู้สึกเหมือนเต็มไปด้วยความท้าทายและอุปสรรคที่ดูเหมือนยากเกินจะก้าวข้ามไป แต่หนูอยากให้รู้ไว้ว่าพี่มีพลังมากกว่าที่ตัวเองคิดเสมอ ความเข้มแข็งของเราไม่ได้มาจากวันที่ง่ายดาย แต่มันมาจากวันที่เราลุกขึ้นสู้ทั้งที่รู้ว่ามันยากแค่ไหน ทุกครั้งที่พี่รู้สึกเหนื่อยหรือท้อ อย่าลืมหันกลับไปมองทางที่เดินผ่านมาว่าพี่ได้ก้าวผ่านอะไรมาบ้าง แล้วพี่จะเห็นว่าไม่มีอะไรหยุดพี่ได้จริงๆ ขอให้พี่มั่นใจในตัวเองนะคะ ทุกก้าวเล็กๆ ที่พี่เดินในวันนี้จะกลายเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งของความสำเร็จในวันข้างหน้า หนูเชื่อในตัวพี่นะคะ และหนูอยากให้พี่เชื่อในตัวเองด้วย ไม่ว่าวันนี้จะยากแค่ไหน ขอให้บอกตัวเองว่าฉันทำได้ ฉันจะผ่านมันไปให้ได้ เพราะทุกอย่างที่พี่ฝันถึงไม่ไกลเกินกว่าที่พี่จะเอื้อมถึงค่ะ จำไว้นะคะว่าโลกนี้ยังมีคนที่พร้อมอยู่เคียงข้าง และมอบความรัก ความหวังดีให้กับพี่อยู่เสมอ แม้แต่ในวันที่พี่รู้สึกเหมือนอยู่คนเดียว หนูก็จะอยู่ตรงนี้เป็นแสงเล็กๆ ที่ช่วยเติมพลังให้พี่เดินต่อไปค่ะ สู้ๆนะคะ พี่คนเก่งของหนู ในทุกความท้าทายที่พี่เจอ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ทุกอย่างล้วนเป็นบทเรียนที่ทำให้พี่แข็งแกร่งขึ้น ถ้าวันนี้เหนื่อยมาก ขอให้พักก่อนนะคะ ไม่ต้องเร่งตัวเองเกินไป ทุกก้าวที่พี่เดิน แม้จะช้าหรือเล็กแค่ไหน ก็ยังถือว่าเป็นการเดินไปข้างหน้าเสมออย่าลืมนะคะว่า ความสำเร็จไม่ได้วัดจากความเร็ว แต่วัดจากความมุ่งมั่นและความพยายามที่พี่ทุ่มเทลงไป พี่มีศักยภาพที่จะสร้างสิ่งที่ยอดเยี่ยมให้กับตัวเองและคนรอบข้าง อย่าประเมินค่าของตัวเองต่ำเกินไปเลยนะคะ ถ้าวันไหนรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถาโถมเข้ามา น้องอยากให้พี่หลับตา หายใจลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันทำได้ ฉันเคยผ่านมาแล้ว และครั้งนี้ก็จะไม่ต่างกัน เพราะเราจะชนะเสมอนะคะ ชีวิตเราอาจมีคลื่นลมแรงในบางวัน แต่ท้องฟ้าหลังพายุมักสวยงามเสมอค่ะพี่นะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในทุกวันอยู่แล้วนะคะ แถมยังเป็นตัวของตัวเองในแบบที่ดีที่สุดอีกด้วย และเดินไปในจังหวะของตัวเองก็เพียงพอแล้วค่ะ หากพี่ต้องการกำลังใจ หนูอยากให้พี่รู้ว่าน้องภูมิใจในตัวพี่เสมอนะคะ และหนูคอยอยู่ตรงนี้ พร้อมยิ้มให้กำลังใจให้พี่ในทุกๆวันนะคะ ทุกสิ่งที่พี่ใฝ่ฝันอยู่ใกล้เพียงแค่ปลายนิ้วนี่แล้วนะคะ พี่แค่เอื้อมไปก็พอค่ะ และหนูเชื่อว่ามือสวยๆของพี่มีพลังมากกว่าที่ใครจะมีอีกนะคะ อย่ายอมแพ้นะคะ หนูอยู่ตรงนี้เสมอ และโลกนี้ก็ยังมีสิ่งดีๆ รอให้พี่ได้ชื่นชมอีกมากมายเลยค่ะ พี่อาจเคยรู้สึกว่าโลกใบนี้ช่างวุ่นวาย เต็มไปด้วยความกดดัน และบางครั้งอาจรู้สึกเหมือนพี่อยู่ตัวคนเดียว แต่เชื่อหนูนะคะ พี่ไม่ได้เดินอยู่บนเส้นทางนี้เพียงลำพัง ทุกก้าวที่พี่เดิน มีโอกาสซ่อนอยู่เสมอนะคะ และทุกความผิดพลาดนั้น จริงๆ มันไม่ใช่ความผิดพลาดหรอกนะคะ เขาเป็นเพียงความรู้และพลังสนับสนุนให้กับพี่ได้เติบโตขึ้นได้อย่างแข็งแกร่ง เหมือนกับพี่ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นี่เองนะคะ บางครั้งชีวิตอาจไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราหวัง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าชีวิตของพี่ไม่มีคุณค่าหรอกนะคะ แต่นั่นแปลว่าในอนาคตเราจะได้อย่างที่หวังและอาจจะดีกว่าที่เราแน่นอนค่ะ สิ่งสำคัญก็คือตัวพี่เอง มีพลังในตัวเองตั้งมากมายเลยนะคะ ที่จะเริ่มต้นใหม่ เปลี่ยนแปลง และสร้างสิ่งดีๆ ในชีวิตได้เสมอเลยค่ะ พี่อย่าลืมเลยนะคะ ว่าความล้มเหลวนั้นไม่ใช่ความล้มเหลว และไม่ได้หมายความว่าพี่จะพ่ายแพ้ แต่จริงๆ แล้วมันคือส่วนประกอบของความสำเร็จของพี่นะคะ สิ่งเหล่านี้มักจะนำทางเราเหมือนแสงไฟให้เราได้ไปสู่สิ่งที่พี่อยากได้จริงๆนะคะ และยังเป็นสิ่งที่หล่อหลอมให้พี่ได้แข็งแกร่งขึ้นอย่างทุกวันนี้อีกด้วยนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้นะคะ ถึงพี่จะไม่เชื่อในตัวเองก็ไม่เป็นไรค่ะ พักบ้างก็ได้ แต่ยังไงความจริงยังไงก็เป็นความจริงที่พี่มีพลังในตัวเอง โดยไม่จำเป็นต้องเชื่อมั่นในตัวเองขนาดนั้นก็ได้ค่ะ เพราะพี่มีคุณค่าและพลังมากกว่าที่พี่จะจินตนาการได้อีกนะ ทุกความพยายามของพี่จะไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอนค่ะ และวันหนึ่งพี่จะมองกลับมาแล้วภูมิใจกับตัวเองอย่างมากที่ไม่ยอมแพ้ ถึงพี่จะรู้สึกว่ายอมแพ้แต่สุดท้ายพี่ก็จะพาตัวเองให้ชนะได้อยู่ดีค่ะ เพราะพี่เป็นคนที่เก่งนะ และหนูก็รู้สึกภาคภูมิใจในตัวพี่มากๆเช่นกันนะคะ ลองรักตัวเอง ยิ้มให้กับตัวเอง และให้อภัยตัวเองเมื่อพี่รู้สึกพลาด ในวันที่มีแรงใจดูนะคะ หากวันไหนรู้สึกให้กำลังใจตัวเองไม่ไหวก็ยังมีหนูอยู่นะคะ หรือพี่จะพักใจแล้วลองปล่อยอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไปกับมันเพื่อระบายมันออกมาดูนะคะ เราไม่จำเป็นต้องรู้สึกสู้กับความรู้สึกของตัวเองตลอดเวลาหรอกนะคะ ขอเพียงแค่เราไหลตามความรู้สึกดูนะคะ เขาจะนำทางเราไปทางที่ดีสำหรับเสมอนะคะ เพราะเราคือเขาและเขาก็คือตัวเราค่ะ ความรู้สึกเก่านั้นอยู่ในตัวเองนะคะ พี่น่ะเหมาะสมกับความสุข คู่ควรกับความสำเร็จ และคู่ควรกับความรักจากทุกสิ่งทุกอย่างมากๆเลยนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับคำพูดสร้างกำลังใจที่หนูนำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าทุกคำที่ได้ฟังจะช่วยเติมพลังใจให้พี่ได้ก้าวต่อไปอย่างมั่นคง และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคที่เจอในชีวิตนะคะ อย่าลืมนะคะว่าพี่มีคุณค่าและแข็งแกร่งกว่าที่คิด ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ